โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะพาคุณมาทำโจทย์นะครับสี่ข้อรวดเลยนะครับ ลองดูว่าเราจะทำได้เร็วแล้วก็ผมผมไม่ได้ทำไปอย่างเดียวผมก็จะอธิบายไปด้วยนะครับ บางขั้นตอนนะครับนะส่วนไหนที่ผมอธิบายก็แสดงว่าผมได้พูดไปคลิปก่อนหน้านี้แล้วเนาะนะครับ เรามาเริ่มข้อที่ห้ากันเลยครับทีนี้เขาถามหานะครับ ในกรณีที่มันหมุนรอบแกน y เด้อนะครับ จากสูตรคืออะไรครับ สูตร sy เท่ากับสอง pi integrate x square root หนึ่งบวก dx by dy กำลังสอง dy นะครับ ใช้สูตรนี้เด้อทีเนี้ยโอเค เราเริ่มข้อที่ห้ากันเลยนะครับ ก็จะได้เป็นสอง pi integrate เก้า y บวกหนึ่งขอบเขตใส่จากศูนย์ถึงสอง หนึ่งบวก dx by dy ได้เลยครับ ได้แค่เก้าเด้อ dy ก้อนนี้ได้เท่าไหร่ครับเนี่ย รูทแปดสองใช่ไหม ผมก็จะสามารถจับข้างที่มาหน้าสัญลักษณ์อินทิกรัลได้ ก็จะได้เป็นสองรูทแปดสอง พาย y เก้า อินทิเกรต เก้า y ก็คือเป็นเก้าส่วนสอง y กำลังสองบวกกันกับ y สองเอาสองเข้าไปแทนก่อนใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็นสิบแปดเอาศูนย์เอาศูนย์เข้าไปแทนทีนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์หมดนะครับ ผมจะได้เป็นยี่สิบคูณสองเป็นสี่สิบนะครับอันนี้ก็คือ sy ข้อหกครับ ข้อหกเราก็สูตรเดิมของเรา sy y คืออะไรครับทีนี้ y กำลังสาม หนึ่งบวกอ่าคุณลอง dx by dy ดูนะครับ dx by dy เราจะได้เป็นอ่า สาม y กำลังสอง dy ขอบเขตจากไหนถึงไหนเอ่ยศูนย์ถึงหนึ่งนะก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกอ่าเป็นเก้านะเราก็สมมุติตัวแปร u ครับนี้ก็จะได้เป็นสองพายได้เป็นสามสิบหก สามจะเห็นว่า Amazing เหลือเกินตัดกัน จะได้เป็นหนึ่งนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตัวนี้มันจะตัดกับตัวนี้เหลือสิบแปดครับก็จะกลายเป็น ก็จะกลายเป็น อ่า ตัวนี้ก็จะตัดกับตัวนี้ก่อน เหลือหก ใช่ไหม ไม่ใช่เหลือเก้าตัวที ก็จะกลายเป็น อ่า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด แทน u กลับลงไป เราสมมุติคืออะไรฮะ หนึ่งบวก แทนหนึ่งลงไป ก็จะกลายเป็น อ่า เป็นสิบ นะฮะ แทนศูนย์ลงไปก็จะกลายเป็นหนึ่ง ผมจะได้เป็นพายส่วนยี่สิบเจ็ด เราสามารถเขียนอย่างนี้ได้ไหม ผมพูดได้หลายรอบแล้วนะครับ เพื่อให้เป็น square root นะครับ เห็นไหม คู่หนึ่งออกได้ คู่หนึ่งจับออกได้ ใช่ไหม ตัวนี้ก็คือ sy นะครับ โจทย์ข้อนี้ก็ไม่เชิงว่ายาก ก็จัดรูปก็อินทิเกรตให้แม่นก็จบ ข้อเจ็ดครับ ข้อเจ็ด จากไหนถึงไหนครับ อ่า ลบสองถึงสอง นะครับ ก็จะกลายเป็น กำลังสองใช่ไหม โอเค คูณกับรูทหนึ่งบวก ทีนี้คุณลองดิฟเทียบ อ่า y ดูนะครับ คุณจะได้อะไรฮะ ตัวนี้ น้องจะได้อะไรตัวนี้ ผมจะได้เป็น กำลังสอง ดิฟไส้ก็เป็นลบ สอง y เห็นไหม มันจะตัดกัน นะครับ ก็จะเหลือแค่อะไรฮะ ลบ y ส่วนด้วยกันกับ กำลังสอง เมื่อเรายกกำลังสองตัวนี้นะครับ มันจะเหลือ สองใช่ไหม y เอาเข้าไปในด้านในนะครับ เอาตัวนี้เข้าไปก็จะกลายเป็น เอาเข้าไปก็จะกลายเป็น square root เก้า y โอเคไหม เราจะตัดกัน รูทเก้าได้อะไรครับ ได้สาม dy หกพาย สอง ก็แทน สี่ สี่ สาม ไม่ใช่ สี่ หก เท่าไหร่ฮะ สี่ หก ยี่สิบสี่ ข้อนี้ ไม่ยากครับ ต่อไปข้อสุดท้ายครับข้อแปด ใช่ไหมข้อแปด